ครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงความสำเร็จของลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรของเรานะฮะคุณเปิ้ลคุณก็ได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าท่านนี้ใช่ไหมเขาใช้เวลาในการสอบจนเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรครั้งที่ห้าสิบเนี่ยช่วงเช้าอ่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงท่านนี้นะอ่า
โอเคค่ะ
ท่านนี้นี่เขาใช้เวลากี่เดือนกี่ปี
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีนะสอบกี่ครั้ง
สามค่ะ
สามครั้งเขามีเทคนิคยังไงบ้างในการลงสอบเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบจำได้ไหม
จำได้ค่ะ พอจำได้
อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างสำหรับบางท่านที่กำลังจะสอบจะได้รู้ว่าเออเขามีเทคนิคที่แตกต่างกันอ่ะเป็นยังไง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยสมัครสอบเนี่ยสามวิชาเลยครั้งเดียวแต่ละครั้งนะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยสมัครสามวิชาเลย แล้วก็อ่านให้หนักหนึ่งวิชา อีกสองวิชาอ่านแค่เพียงฉาบฉวย
อืม
แล้วก็เข้าห้องสอบทั้งสามวิชาเลย เพื่อที่จะไปดูว่าแนวข้อสอบที่ลักษณะการออกข้อสอบอีกสองวิชาที่ไม่ได้เน้นมากนักเนี่ยมันออกแบบไหน แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เสียดายเลยเพราะว่ามันแค่วิชาละห้าร้อยบาทก็สมัครไปเถอะ
อืมเผื่อฟุกเจอรอบนั้นตรงกับที่ตัวเองถนัดพอดีก็ไม่พลาด
ถูกค่ะและแล้วก็เป็นไปตามที่เขาตั้งเป้าไว้ค่ะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งลงสามวิชาผ่านไปหนึ่ง
อืมไอ้ไอ้วิชาแรกนี่วิชาอะไรที่ผ่านเนี่ย
ก็ บัญชี
อ่าบัญชีโอเคอ่ารอบที่สอง
ค่ะ รอบที่สองค่ะ ก็เลยเป็นลงวิชาสอบบัญชีแล้วก็วิชาประมวล
อ่าก็ลงสองวิชาที่เหลือ
แล้วเขาก็เน้นหนักไปที่วิชาประมวล วิชาสอบบัญชีก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็สมัครสอบไปสองวิชาเหมือนเดิม
ครับ
ก็ผลประกาศสอบมาประมวลผ่านตก
ประมวลผ่านตกวิชาการสอบ
ใช่ค่ะ เพราะตัวเองก็อ่านแค่เพียงฉาบฉวย แต่เขาบอกว่าเชื่อไหมคะว่าเขาลงมาสองครั้งแล้ววิชาสอบบัญชีนั่นหมายความว่าเขาคุ้นเคยกับลักษณะของข้อสอบที่ออก ว่ามันออกลักษณะไหนได้บ้าง มันจะเกิดความคุ้นเคยแล้วก็เอ่อตัวเองก็จะได้รู้ว่าจะต้อง
ไม่ตื่นเต้นนะ อืม
จำอะไรยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะอาจารย์แล้วรอบที่สามก็เหลือวิชาเดียว
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ผ่านค่ะ
แปลว่าลงสามครั้งผ่านทุกครั้ง
ผ่านทุกครั้งครั้งละหนึ่ง
ครั้งละหนึ่งนะก็เลยประมาณหนึ่งปีเพราะปีหนึ่งมันจัดสอบสามครั้งใช่ไหม
ค่ะ
ก็หนึ่งปีก็ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้ว
อืมแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดถามเขาว่าวิชาสอบบัญชี สอบไปกี่ครั้ง เขาบอกสามครั้งนะ อ่าหนึ่งสองสาม
อ๋อโอเค ซึ่งท่านนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าตัวเองไม่ทำงานสายตรวจสอบเลย
<laughs> ค่ะ
ทำงานสายทำบัญชีใช่ไหม Yes.
อือหือ
ไม่ได้คุ้นเคยกับงานสอบบัญชีเลย
ค่ะ
แล้วก็สอบผ่าน
อือหือ
อ่าแล้วเขาบอกเทคนิคอะไรอีกไหมฮะ
เขาบอกว่าวิชาสอบบัญชีเนี่ย ถ้าเกิดในบางครั้งเนี่ยเขาเออเขาเรียกว่าเน้นหนักที่จะอ่านหน่อยสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีโอกาสที่จะผ่านตั้งแต่ครั้งที่สองที่เขาสอบแล้วนะ
อืม อ๋อ
อ่าที่เขามันมีรอบหนึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อสอบที่แบบเขาบอกว่าง่ายจริง
โอเค เป็นไง คนอื่นเขาผ่านคนอื่นเขาผ่านกันแต่คุณไม่ผ่านคุณไม่ผ่านประมวล
ๆใช่ใช่เพราะว่าวิชาสอบก็ไม่ได้อ่านเนี่ยฮะอาจารย์ไม่ได้อ่านเท่าที่ควรก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควรที่จะต้องผ่านหรอกเพราะไม่ได้อ่าน
อ่า ครับ อืมครับ
แต่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแค่เพียงมาท่องอย่างเช่นวิชาเอ่อเนื้อหาของรายงานรายงานผู้สอบบัญชีก็อาจารย์บอกให้ท่องแต่ด้วยความเขาไม่ได้เน้นน่ะ
อ่าก็เลยไม่ท่องเออ
ก็เลยไม่ท่องเขาบอกว่าถ้าเขาท่องไปเขาก็ได้นะเพราะมันออกแบบเต็มรูปแบบค่ะอาจารย์แล้วก็เขาบอกว่าเนื้อหาของจรรยาบรรณ
อืม ครับ อืม
อาจารย์บอกให้ท่องแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้เน้นอีกแล้วก็ไม่ได้ท่อง
อืม อืม
แล้วมันออกจรรยาบรรณ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ผ่านเพราะว่าเขาไม่ได้ท่อง
อืม อืม
อ่าประมาณนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยมีการที่จะมาลงเน้นหนัก
ไอสิ่งที่ไอสิ่งที่ควรจะต้องรู้ในการสอบและดูมา
สักหน่อยนึงนะ ค่ะ
ก็ไม่พลาด
ค่ะ
อ่าแต่ว่าบังเอิญก็ไม่ได้เน้นก็เลยไม่ดูไป
ค่ะ
ก็เลย เสียโอกาสในบางครั้งแต่ก็ไม่เป็นไรอะปีหนึ่งผมว่าคนที่ลงสอบปีเดียวแล้วได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีกรผมก็ว่าโอเคนะ
อืม
ใช้เวลาสั้น
ค่ะเขาก็บอกว่าทำตามที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างเลยตอนที่อาจารย์ เอ่อติว
ครับ
แต่ท่านนี้ก็ไม่ค่อยได้มาสดนะคะดูออนไลน์หมดเลย
ดูออนไลน์หมดเลยก็มาเจอกันอีกทีก็คือตอนที่มาที่ออฟฟิศ Yellow หลังจากสอบผ่านแล้วก็เลยได้คุยกันนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็เฮ้ยเขาเคยมาติว
มามาติววิชา
ติวสดวิชาการสอบด้วย
ใช่ค่ะครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งก็ครั้งสุดท้ายใช่ป่ะแล้วก็สอบผ่านเลยครั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรอบนี้เราก็ยินดีกับท่านนี้ด้วยนะฮะที่ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีป้ายแดงเลยครั้งที่ห้าสิบแล้วก็ท่านอื่นก็อาจจะเอาแนวทางนี้ไปใช้ในการเตรียมตัวสอบเพื่อให้คุณได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรครั้งที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ต่อไปนะฮะอันนี้ก็มา
ค่ะ
guideline ให้ฟัง
ค่ะแล้วเขายังแนะนำท่านอื่นที่สอบไม่ผ่านด้วยนะว่าฝากบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งแบบเอ่อหมดกำลังใจว่าเอ้ยคุณไม่ผ่านในรอบนั้นแล้วหมดกำลังใจจะไม่มาสอบอีกแล้วเขาบอกว่าต้องตามเลยตามให้ติดเพราะว่าแล้วก็เอ่อถ้าเกิดคุณไม่ตามติดต่อเนี่ยมันจะเกิดความเบื่อหน่าย
อืม
แล้วก็ไม่อยากสอบอีกเลยท้อแท้ใช่
ท้อแท้ท้อแท้เหมือนกับที่บางท่านมาบอกว่า Yellow เนี่ยลงติวแล้วเนี่ยให้ติวได้กี่ปีจริงๆแล้ว <laughs> ผมให้คุณติวตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดคุณลงสักสองสามปีคุณไม่สอบผ่านคุณไม่ผ่านเนี่ยคุณก็ถอดใจของคุณอยู่แล้วอะใช่ไหมดังนั้นเวลาถ้าเกิดคิดจะลงสอบก็ใส่มาให้เต็มที่ เพื่อที่จะให้มันผ่านเร็วๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้เวลายาวนานเนี่ยกำลังใจคุณจะถดถอยความเชื่อมั่นในตัวเองคุณก็จะลดลงแล้วคุณก็จะไม่อยากจะสอบเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะโอเคอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะฮะ